ตอนนี้นะครับแมนสงอยู่ในอีเวนต์ ArmaniBeauty นะครับ แล้ววันนี้นะครับเขาเปิดตัว Makeup Iconic นะครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมบรรยากาศข้างในงานกันเลยครับ บรรยากาศในงานนะครับน่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าได้พี่ปูไปยานะครับ แล้วก็น้องดังณัฐชัยมาเดินแบบโชว์ makeup look จาก ArmaniBeauty และยังมีพี่ออฟชลากรนะครับ ArmaniBeauty Face Designer มาแนะนำการแต่งหน้าของทั้งสองคนในวันนี้ด้วยครับ Armani Made for All คอนเซปต์ของ ArmaniBeauty ที่แต่งได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศในงานข้างในนะตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแมนได้เจอทั้งพี่ๆ makeup รุ่นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ได้เจอดาราด้วยวันนี้ได้เจอพี่ปูไปยาด้วยนะครับ แล้วบอกเลยว่าวันนี้product ตัวใหม่ที่เป็น iconic ของเขานะครับ ตัวใหม่เลยก็คือตัวนี่เลย Designer Glow นะครับแมนได้ test แล้วเมื่อกี้ชอบมากๆนะครับ ก็ยังคงความเป็นผิวแบบ ArmaniBeauty อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามมาในคลิปหน้านะครับ แมนจะมาทำ unbox ให้ดูนะครับว่าตัว Designer Glow ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า เจอกันนะครับ บาย